สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสร้อยสุวรรณศรีจันทร์นะคะ มาจากสาขาวิชาการตลาดค่ะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอเกี่ยวกับโครงการฟินดีค่ะ ความเป็นมานะคะ เริ่มจากเพื่อนต่างสาขานะคะ แนะนำโครงการฟินดีมานะคะ โดยบอกผลประโยชน์นะคะ ซึ่งก็จะมีการทำรายรับรายจ่ายค่ะ แล้วก็ฐานการเงินที่มั่นคงค่ะ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ ที่ทำให้ตัวเรานะคะ สนใจโครงการนี้ค่ะ วัตถุประสงค์นะคะหนึ่งเลยเราจะรู้เกี่ยวกับการทำรายรับรายจ่ายที่ถูกต้องค่ะ อย่างที่สองนะคะคือการออมเงินที่ถูกต้องค่ะ อย่างที่สามนะคะเราจะได้รู้ค่ะว่าเราเนี่ยมีรายจ่ายนะคะที่มากหรือน้อยกว่ารายรับค่ะ ประโยชน์ที่ได้รับนะคะก็คือหนึ่งเลยเนี่ยเราจะได้รู้นะคะว่ารายจ่ายของเราเนี่ยมาจากจุดไหนบ้าง แล้วก็จะได้แก้ไขอย่างถูกต้องค่ะ อย่างที่สองนะคะก็คือเราจะรู้ค่ะวิธีการทำรายรับรายจ่ายที่ถูกต้องเป็นยังไง เพื่อที่จะไม่ให้มีปัญหาในภายภาคหน้าค่ะ นี่ก็คือหลักฐานการทำรายรับรายจ่ายผ่านแอปมีตังนะคะสองก็คือหลักฐานนะคะ การทำรวมยอดนะคะในแต่ละเดือนค่ะ หลักฐานนะคะ การทำเป้าหมายนะคะ เพื่อนำไปสู่ผลสำเร็จค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทางธนาคารออมสิน แล้วก็ทางธนาคารแห่งประเทศไทยมากเลยนะคะ ที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้มาให้พวกเรานะคะ แล้วก็อยากเชิญชวนทุกคนนะคะ ให้มาร่วมโครงการนี้เยอะๆนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ